กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ สาม ของ Most News นะครับ ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมและน้องฟลุกนั้นมาหันมาให้ความใส่ใจกับเรื่องราวใกล้ๆตัวโดยเฉพาะเรื่องของอาหารการกินอีก
ค่ะ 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 เวลาที่เราเห็นอาหารการกินนะคะริมท้องถนน
ครับ อืม
โอ้โห กรอบจังเลย
กรอบจังเลย อันนี้หมายถึง
เด้งจังเลย
หมายถึงทั้งผลไม้ทั้งลูกชิ้นทั้งอะไรต่ออะไรพวกนี้หรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะทั้งหมดทั้งมวลนะคะ
ครับ
เวลาที่เราเห็นอาหารน่ารับประทาน
อ่า
มักจะต้องตามมาด้วยความกรอบ
โอ้
เด้ง
อืมแบบนั้นเลย
นะคะ ค่ะ
สมัยก่อนนะฮะ ก็มีคนเขาทำเขาเรียกลูกชิ้นเด้งได้ ซึ่งหลายคนตื่นเต้นมาก
ค่ะ
โอ้โห วางไปเด้งเป็นลูกปิงปองเลยนะฮะแต่ว่านั่นแหละครับ
ค่ะ
ทำไมเขาถึงทำให้มันเด้งได้ เพราะว่ามันมีสารอยู่ตัวหนึ่งที่เรียกกันว่าบอแรก
ค่ะ โอ้คำนี้นะคะ
นะฮะ
หลายๆคนได้ยินอาจจะไม่ไม่น่าจะเข้ามาในร่างกายเราได้นะ หรือไม่น่าจะเป็นอันตรายต่อร่างกายได้
อืม นั่นสิครับ
แต่จริงๆแล้วเกิดการสะสมในร่างกาย เป็นพิษต่อร่างกายได้ค่ะอาจารย์
ใช่ ถูกต้องครับ เราจะไปรู้จักเรื่องของบอแรกน้ำประสานทอง หรือว่าภาษาจีนเรียกกันว่าเม่งแสนะฮะ
ค่ะ
กับในช่วงนี้ช่วงของ Most KNOW VOCAB กับคุณออมวลันนันทปัตตแววครับ
ขอบคุณพิธีกรทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับออน ออนวลันนันทปัตตแววนะคะ ในช่วง MOST KNOW VOCAB ค่ะ การเรียนรู้คำศัพท์ที่อยู่ใกล้ตัวเรานะคะ แต่ว่าคุณอาจจะไม่เคยรู้เลยว่า ศัพท์ทางวิชาการหรือว่าทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าอะไร วันนี้ค่ะ ออนหยิบยกคำว่า borax borax เป็นสารอนินทรีย์ค่ะ ชนิดหนึ่งที่อันตรายมากเลย แต่ว่าคนเนี่ยชอบนิยมนำไปปรุงอาหารแล้วก็ผสมกับอาหารที่เราเรียกกันทั่วไปว่าผงกรอบนั่นเองเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าคุณรู้ไหมว่า borax จริงๆ แล้วเขามีชื่อทางเคมีด้วย ชื่อทางเคมีของเขาก็คือโซเดียมบอเรตโซเดียมบอเรตนั่นเองนะคะ จะสะกดอย่างไร เดี๋ยวไปถามดรโมสกันค่ะ
บอแรกซ์ บี โอ อาร์ เอ เอ็กซ์ บอแรกซ์ บอแรกซ์ เป็นสารอนินทรีย์สังเคราะห์ที่มีชื่อทางเคมีว่าโซเดียมบอเรต ลักษณะเป็นผลึก ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น มีรสขมเล็กน้อย ละลายน้ำได้ดี ชาวบ้านมักเรียกกันว่าน้ำประสานทองหรือผงกรอบ
ขอบคุณดรมอสค่ะ นั่นก็คือ borax นั่นเองนะคะ หรือว่าโซเดียมบอเรตนั่นคือชื่อในทางเคมีค่ะ แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยนะคะเขาเรียกกันว่าน้ำประสานทอง หรือผงกรอบนั่นแหละ ลักษณะของเจ้าสารบอแรกเนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นผลึกค่ะ ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น รสชาติขมหน่อยๆนะคะคุณผู้ชม แล้วก็นิยมค่ะที่จะนำไปประกอบอาหาร พวกลูกชิ้นทอด ผักไชโป๊นะคะ แล้วก็เนื้อสับเนื้อบดต่างๆ พวกนี้อันตรายมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ นี่คือโทษของเขาค่ะ ก็คือทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ฉบับพศหนึ่งห้าหนึ่ง เขาบอกเลยนะคะว่า ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่บริโภคหรือว่ามีจำพวกสารบอแรกเข้าไปอยู่ในอาหาร ถ้าเกิดเด็กเนี่ยได้รับปริมาณ ห้า กรัมนะคะ อาจจะทำให้ถึงตายได้ และผู้ใหญ่อย่างเราๆเนี่ยเพียง สิบห้า กรัม ถ้าคุณสะสมในร่างกายก็อาจตายได้เช่นเดียวกัน ฟังแล้วน่ากลัวมาก เลือกรับประทานอาหารดีๆค่ะ นี่คือโทษของบอแรกนะคะ แต่ว่าประโยชน์ของเขาก็มีค่ะ ประโยชน์ของเขาเนี่ยเขาคือสารที่จะนำไปผสมนะคะทำในส่วนของประกอบอุตสาหกรรมนั่นเอง จำพวกทำแก้ว หรือผลิตเครื่องสำอางอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็ใช้ด้วย หรือแม้กระทั่งนำสารบอแรกเนี่ยนะคะ ไปละลายในสระว่ายน้ำค่ะ เพื่อที่จะกำจัดตะไคร่น้ำ แล้วก็กำจัดยุงหรือว่าสัตว์ที่อยู่ภายในน้ำแล้วมันสร้างความรำคาญให้กับมนุษย์เรานั่นเอง ทีนี้ต้องเลือกใช้นะคะ ให้เหมาะสมกับเรื่องของการใช้ด้วยว่าควรที่จะนำไปทำอะไรบ้าง แต่บอกก่อนเลยค่ะว่าห้ามเด็ดขาดกับการนำสารบอแรกไปประกอบอาหารค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะ และนี่นะคะก็คือสารบอแรกหรือโซเดียมบอเรตนั่นเองนะคะ ได้รู้จักกันแล้วอยู่ใกล้ตัวเพราะว่าผงกรอบเนี่ยเขาชอบเอาไปปรุงในลูกชิ้นที่เราเห็นตามรถเข็นทั่วไป อย่าลืมนะคะ ห้า กรัมถึง สิบห้า กรัม อาจทำให้ชีวิตของคุณสิ้นได้ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ MOST KNOW VOCAB นะคะ วันนี้ออนคงต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณอวรันนะฮะที่วันนี้ทำให้พวกเรานั้นได้รู้จักกับเรื่องของบอแรกนะฮะบางคนเรียกกันว่าน้ำประสานทอง
ค่ะ
บางคนก็เรียกกันว่าเม่งแสนะฮะเพราะว่าของแบบนี้ปกติเขาใช้ในแวดวงของอุตสาหกรรม
ค่ะ
แต่ว่าก็จะมีบางคนที่นำมาใช้กับเรื่องของอาหารการกิน
ค่ะ
ซึ่งอันตรายอย่างยิ่งทีเดียวครับ
เราก็ต้องเลือกสักนิดนึงนะคะ ถ้าลูกชิ้นที่มันเด้งได้มากเกินไป
อืม ครับ
หรือกรอบมากเกินไป
ใช่
ต้องคิดแล้วนะคะว่ามีสารบอแรกซ์อยู่หรือเปล่า
อ่า
รวมไปถึงขนมหวาน
ครับ
ทับทิมกรอบค่ะ กรอบมากเกินไปผิดสังเกตลอดช่อง
อืม ครับ ฮะ
รู้สึกเด้งได้ผิดสังเกต
เออ ครับ
น่าคิดแล้วค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นในเรื่องของอาหารการกิน
ค่ะ
เพราะว่าณวันนี้ผู้บริโภคคือคนที่อาจจะได้รับสารเหล่านี้ทั้งโดยตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจ ดังนั้นก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับเอาละครับเราจะมาส่งเสริมเรื่องของการคิดกัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าบางทีเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้นอยู่กับหลาย ๆ เรื่องราว แม้กระทั่งในเรื่องของโลกภาพยนตร์
รอบตัวจริงๆค่ะ
นะฮะ นั่นเลยครับไปดูหนังสักเรื่องหนึ่งนะฮะจะได้ข้อคิดทางด้านวิทยาศาสตร์มาด้วยเหมือนกัน กับคำถามในสัปดาห์นี้นะครับ
ค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องวัยเป้งนักเลงขาสั้นนะครับคำถามมีอยู่ว่าสารที่ร่างกายหลั่งออกมาเวลาที่เกิดอาการเครียดนะครับ มีชื่อว่าอะไร เอ็ม เอ็น หนึ่ง ก็คือเอนโดฟินนะฮะและเอ็ม
ค่ะ
เอ็น สอง ก็คืออะดรีนาลีนครับ
ค่ะ ส่งคำตอบของคุณนะคะ มาที่หมายเลข เอส เอ็ม เอส ของเราค่ะ สี่หก หกแปดเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะคะ มาลุ้นรับของรางวัลกันนะคะ
ครับ
เราแจกทั้งหมด สอง รางวัลด้วยกัน ใน สอง รางวัลนี้ประกอบไปด้วยตั๋วชมภาพยนตร์นะคะ
ด้วย
จากในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์
ฮะ
สอง ใบค่ะ และก็บัตรโยนโบว์ลิ่งนะคะ อีก สอง ใบด้วยกันค่ะ ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์นะคะ
ครับ
ต้องขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยค่ะ
ใช่ครับ ก็ส่งกันมามากๆนะครับ ยิ่งส่งมากยิ่งมีโอกาสร่วมลุ้นมาก
ค่ะ
ขอบคุณอีกครั้งกับทาง Major Cineplex ที่เอื้อเฟื้อของรางวัลนะครับ
ค่ะ
เอาละครับ เราจะพักกันสักครู่หนึ่งแต่ช่วงหน้าพลาดไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าเรื่องของความอร่อยแหมเมื่อสักครู่นี้พูดถึงเรื่องของอาหาร
ค่ะเริ่มหิวขึ้นมา
นะฮะ แบบนั้นเลยนะฮะ
ค่ะ
เราจะไปติดตามสกู๊ปพิเศษนะครับ ซึ่งทางสนชนั้นได้จัดกาล่าดินเนอร์นำเสนอโครงการที่ชื่อว่าไทยดีลิเชียสครัวไทยสู่ครัวโลกเป็นอย่างไรพักกันสักครู่เดียวครับ
ค่ะ ค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์ผ่าน เอส เอ็ม เอส จากภาพยนตร์เรื่องวัยเป้งนักเลงขาสั้น สารเคมีที่ร่างกายหลั่งออกมาเวลาที่เกิดอาการเครียดมีชื่อว่าอะไร เอ็ม เอ็น หนึ่ง เอนโดรฟิน เอ็ม เอ็น สอง อะดรีนาลีน ส่งคำตอบผ่านทาง เอส เอ็ม เอส เลือกคำตอบที่ถูกต้องโดยพิมพ์ เอ็ม เอ็น หนึ่ง หรือ เอ็ม เอ็น สอง ส่งมาได้ที่ สี่หกแปด เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ครั้งละ สาม บาท ผู้ที่ตอบถูกจะได้รับรางวัลเป็นบัตรชมภาพยนตร์และบัตรโยนโบว์ลิ่งจากทาง Major Cineplex สอง รางวัล รางวัลละ สอง ใบ